เพื่อที่จะช่วยสำรวจให้กับเพื่อนๆพี่ๆสำหรับใครที่แบบว่ามีดินลักษณะแบบนี้แล้วอยากจะขุด ก็จะได้วางแผนขุดได้ว่าจะขุดที่ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่ ขุดเป็นรูปอะไรทำ slope เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะคือ ลักษณะหน้าดินของพื้นที่ตรงนี้นะคะ คือสังเกตจะค่อนข้างเป็น สวัสดีค่ะ เอแอดมินเพจโคกหนองนากับเกษตรยิ้มได้ค่ะ วันนี้จะพามาดูลักษณะดินที่เราขุดคลองกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะว่าดินเป็นยังไงค่ะ ตัวนี้นะคะเราขุดคลองเป็นการขุดคลองล้อมพื้นที่ป่านะคะ ให้ดูทางนี้ อันนี้คือพื้นที่ป่าชุมชนค่ะ ตัวนี้จะเป็นขุดคลอง รอบไปเดี๋ยวเราจะพามาดูดินนะคะที่ เราขุดลงตัวนี้ความลึกอยู่ประมาณ2เมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ผิวหน้าดินกันก่อนนะคะ อันนี้คือผิวหน้าดินของ ดินเดิมของป่าแห่งนี้นะคะ ซึ่ง ฝนเราเพิ่งตกแล้วก็เพิ่งแห้งไปนะคะ ดินกำลังยังหมาดๆอยู่เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อดิน ที่ เราทำการขุดนะคะ เพื่อที่จะช่วยสำรวจให้กับเพื่อนๆพี่ๆสำหรับใครที่แบบว่ามีดินลักษณะแบบนี้แล้วอยากจะขุด ก็จะได้วางแผนขุดได้ว่าจะขุดที่ความลึกอยู่ที่เท่าไหร่ ขุดเป็นรูปอะไรทำ slope เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะคือ ลักษณะหน้าดินของพื้นที่ตรงนี้นะคะ คือสังเกตจะค่อนข้างเป็นดินทราย เป็นละเอียดเหมือน แป้งๆอะค่ะ เหมือนผงแป้ง ถ้าเวลาเขาแห้งเขาจะค่อนข้างจะ เป็นผงเลยค่ะ ผงละเอียดเลย ส่วนมากลักษณะที่จะเป็นดินแบบนี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกมันกันค่ะ มันสำปะหลัง แล้วก็แถวนี้ก็จะมีป่ามันด้วย อันนี้พี่เขาปล่อยน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดู อันนี้คือนี่ค่ะ หน้าดิน แล้วตัวนี้นะคะ ข้างล่างลึกลงไป ประมาณ2เมตร จะเป็นดินสีเหลืองๆนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าดินจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็จะแข็ง แข็งเป็นก้อน เหมือน เขาจะสามารถ อุ้มน้ำได้ดี เพราะว่าเขาเหมือนจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงค่ะ แล้วก็จะจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็ก้อนค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงค่ะ นี่ตัวนี้น้ำมาแล้ว ค่ะ เขา คาดว่าดินแบบนี้นะคะ จะไม่สไลด์ เพราะว่าจากที่เราขุดลงไป2เมตร แล้วมันไปเจอดินที่เป็นดินแข็งดินเหลือง มันจะไม่สไลด์ มันก็จะสามารถช่วยในการ กักเก็บน้ำได้ดีในเวลาที่เราขุดสระแบบ ลึกๆนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่ข้อเสียของดินทรายนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะ ที่มันเป็นเลนๆตรงนี้นะคะ ดินทรายถ้าเกิดว่าเวลาที่เขาแช่น้ำนานๆนะคะ เขาจะมีการพังทลายอย่างนี้แหละค่ะ พังทลายอย่างนี้ ก็คือเหมือนเขาอมน้ำตลอดเวลาค่ะ เขาก็จะพังส่วนตรงไหนที่มันเป็น แบบทรายละเอียดมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะพังลงทำให้ อาจจะริมตลิ่งริมฝั่งของเราเกิดการเสียหายนะคะ ถ้า เรามีวิธีป้องกันก็คืออาจจะเป็นปลูกพืชหรือปลูกหญ้าแฝกให้รากเขายึดพื้นดินไว้ค่ะ แต่คาดว่าข้างล่างที่เราเห็นเหลืองๆนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นดินดีเหมาะกับการกักเก็บน้ำค่ะ นี่ก็คือให้ดูลักษณะหน้าดินนะคะ ก็ ใครมีอะไรแนะนำหรือว่าทักมาคุยกันในเพจของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยว ทางเอที่เป็นแอดมินเพจแล้วก็ทางแอดมินคนอื่นๆก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ที่มันเกี่ยวกับ การขุดการทำโคกหนองนา การทำระบบกักเก็บน้ำค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ